สวัสดีค่ะทุกคน
ไปไหนอยู่ไหนอยู่ชลบุรีไปชลบุรีเหรอ
เปิดวงแล้วเขากัน เปิดวงแล้วเราก็เดินทางเลย
เดินทางเลยค่ะ
ไปเที่ยวป่ะ
สื่นไหม
ไม่สื่นเลยตากับบอมึน
<laughs>
ปวดหัวตึบ
ก่อนไปงานเราก็ต้องเพิ่มพลังค่ะทุกคน
พ่อเด่นอยู่ไหนพ่อเด่นพ่อเด่นขับรถเหรอ
วันนี้เราไปที่อุบลราชธานีนะคะ ไปที่กุดข้าวปุ้น อะไรเอ่ย อยู่ไหนน่ะ
กำลังไปเที่ยว
เบยไปเที่ยว
พ่อเด่นพาไปเที่ยว
ลูกสาวเพิ่น
ได้เที่ยวได้หยังแท้นอ
ลูกสาวเพิ่นไปเที่ยว
พ่อเด่นเพิ่นจะกลับแล้ว
ว่า โอเค พี่พิงค์ไม่ได้ไปด้วยเหรอ
ก็กุ้ง พี่พิงค์อยู่ไหนล่ะพี่พิงค์ไม่ได้ไปด้วยเหรอ
มากินข้าวพี่น้อง ใส่ผลไม้ก็เลยต้องการความจุยซี่
มา
แล้วก็ก้อยกุ้งค่ะ
โอเคกินข้าวก่อน
กินที่ต้มไก่บ้านสามพี่น้องค่ะ
บอกพ่อเด่นขับรถดีๆเดินทางปลอดภัย
แล้วเราก็จะไปกันต่อที่อุบล คืนนี้ขอกำลังใจด้วยนะคะ เป็นงานงานเกษียณใช่ไหม
ๆงานเกษียณอายุราชการ
ชมฟรีไหมคะ
ชมฟรีมีซอด้วย
ชมฟรี สอดแจ้งด้วย
สอดแจ้งด้วยคุ้มมาก
<laughs>
ถ้าใครไม่มาพลาดมากเพราะว่า
เออ แล้วตอนนี้เรามีสติหรือยังคะ
เรามีสติทุกคนดึงสติกัน
สติมาหรือยังคะทุกคน
สวยสวย
ถ้วยตักต้มไก่ค่ะ
สวยไง
อาจารย์ลองไหม มากินข้าวกันครับทุกคน ต้มไก่ที่จริงใจ กินแล้วหัวเราะกัน <laughs>
ไก่แซ่บนัว
ต้มไก่บ้านค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อวันนี้โอ้ยนี่ออเดิร์ฟ
ที่เด็ดเขาอีก
signature อยู่นี่ แซ่บ
สภาพ